There's the boss.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผม หลังจากที่เราห่างหายกับซีซั่น8 ไปในระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานกันเลยนะครับ แล้วก็พอเหมาะพอเจาะครับ ในเกม Zomboid นี้มีการอัปเดต Build 42 มาแล้ว ผมก็เลยถือโอกาสนี้เปิดซีซั่น9 การเอาชีวิตรอดในซีซั่น9 ผมก็คิดว่าน่าจะไปได้ยาวมากกว่าเดิมนะครับ จริงๆแล้วในซีซั่น8 นี้ผมก็อธิบายให้ทุกคนได้นะว่าผมเองก็ไม่ได้อยากจะให้มันจบนะครับ แต่ด้วยคอมพิวเตอร์ผมมันรีนะ มันก็เลยมันก็ตามนั้นนะฮะ <laughs> ทำได้แค่ทำใจนะโอเค หวังว่าซีซั่น9ผมจะได้ไปยาวๆนะครับ เพราะว่าซีซั่น8ผมอุตส่าห์วางแผนไว้เยอะมากนะครับ โอเค ก่อนอื่น ตอนนี้ผมอยู่ไหนก่อน ฮึบ ฮ่าฮ่า ผมน่าจะไม่ได้อยู่ในเมืองปะเนี่ย ด้วยความที่มันนานเนี่ยผมอาจจะจำ map ได้ไม่ค่อยหมด แล้วก็มันมีการเปลี่ยนอะไรไปใหม่เยอะแยะเลยนะครับใครๆได้ดูในไลฟ์นะครับ <laughs> โอเค ของเบื้องต้นผมมีปืน 9 มม. แต่ก็ช่างมันแล้วกัน ผมจะยังไม่พกปืนไป เก็บไว้ก่อน อ่ะ ผมจะเอาบ้านหลังนี้เป็นบ้านนี่แหละอ๋อ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ผมไม่ต้องการ ผมต้องการให้ตัวผมเบาให้ได้มากที่สุด บ้านค่อนข้างเละเลยแฮะ แต่เราค่อยบูรณะใหม่ครับ แต่ตอนนี้ผมต้องการปากกาก่อน เพื่อที่ทำให้ตรงนี้เป็นบ้านของเราครับ จะได้ไม่ต้องลืมว่าไหนคือบ้านของเรา จะหมอกลงอ่ะผมไม่ชอบเลย เปิดมาสวมเบเล่แดงเลย โอ้โห บรรยากาศภายนอก โอ้โห มองแล้วไม่เห็นเลย มองแล้วไม่เห็นเลย เรามองมาจากในบ้านยังมองพอเห็นนะ ใช่ด้วย กูกำลังเก็บของแฮะ โอ้ มีกระจกแตกข้างหน้าตรงนั้นครับ อือหือ บูเทะ เวยเลย ตายดิวะ โอเค เปิดมาเจอบูเต้เลยเหรอ แกปเบอร์ เคลียร์ โอ้ย เอานาฬิกามาใช้ ไม่ได้ถือดิ <laughs> ไม่ต้องการถือ สวมใส่ เอามาใช้ก่อน พลางๆ 11 โมงครับ ในนี้มีเสียงซอมบี้ไหม เงียบกุ๊บ ดีเลย <laughs> เงียบก็แย่แล้ว มีเครื่องปั่นไฟแฮะ ข้างนอกหรือข้างใน โอ้โอ้ <laughs> ไอตัวคาน <laughs> เขียนจริงนะไม่รู้จริงไม่จริงก็เข้ามาก่อนแล้ว เจอไขควงโอเคมีพลั่วมีหนังสือ ซึ่งไม่อะ <laughs> โอ้โหไม่มีอะไรเลย สวัสดีครับ เคลียร์ อ๋อมีที่เลื่อยไม้โอเค อยากจะบอกว่า เขาเก็บเรื่องเสียงได้ดีมากเลยให้ตายเหอะเมื่อกี้แอบหลอนเลยฮะอันนี้คืออะไรเนี่ยกระเป๋าเหรอ เฮ้ยเจอซอมบี้จริงด้วยข้างนอก เฮ้ย สนับเข่า เยี่ยมเลยเปิดมาได้สนับเข่าข้างหลังบ้านนี้มีซอมบี้อยู่ครับเราต้องเคลียร์ โอเค เปิดละ บังตาแฮะหนึ่งตัวครับเป็น Wrestler Wrestler นี่น่ากลัวนะเพราะมันสามารถผลักและกัดเราได้เลย ผมพอมีความรู้แม่งเสือกได้ยินอีก มาดิ เข้าหลังอย่างเดียว เรียบร้อยอ้าวเยี่ยมดิ ได้นาฬิกาใหม่ครับหมอกบางลงละนาฬิกาเก่าเราทำอะไรกับมันได้บ้างช่างมันแล้วกันเก็บไว้ก่อน โอเคมีเครื่องปั่นไฟละ โอ้ มีซอมบี้เนี่ยไล่แฮะผมว่าเราเคลียร์ซอมบี้ก่อนดีกว่ามั้งอย่าเพิ่งทิ้งเขาอยู่ใกล้บ้านเราดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้เป็นโรงรถครับ ไหนๆก็ไหนๆละ อย่างน้อยๆเวลาซ่อมรถเราจะได้ไม่ต้องกลัวระแวงหน้าระแวงหลังครับ เลเวล1แล้วไง หัวแปะดิมึง อ๋ออีกอย่างนึงผมลืมครับ เฮ้ยผมเป็นไรอ่ะ เอ้าทุกคน บ้าเอ้ยน่าจะจากไอ้พวกพุ่มไม้นี่ไอ้พวกนี้นี่แหละโหให้ตายเหอะ ขอให้เป็นภาษาทเยี่ยมเปิดมาก็บาดเจ็บเลย <laughs> เฮ้ย โอเค ซอมบี้เคลียร์ครับ ในบริเวณบ้านตรงนี้ข้างหลังบ้าน อย่างที่ผมบอกครับเดี๋ยวผมจะเอาตรงเนี้ยเป็นที่สำหรับ ลงจอดรถ เอารถเข้ามาซ่อมข้างในครับผมว่ามัน work กว่าที่เราจะเอา <laughs> รถไปซ่อมแบบนี้มันโอกาสเสี่ยงสูงมากอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะรู้สึกว่ามันเหมือนจะมี พวกสัตว์ให้เราแบบสามารถเลี้ยงได้นะครับ ถือว่าไม่เลวเลย เกะกะประตูบ้านเหลือเกิน อ่ะ โอเค ที่นี่คือบ้านของเราเรามีกุญแจบ้านครับ นั่นก็สบายใจได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนอะไรไปเยอะเหมือนกันครับ การที่ผมจะสร้างหอมันก็รู้สึกยากขึ้นกว่าเดิมด้วย มันไม่ได้ใช้แค่แผ่นไม้แล้วแฮะ <laughs> เราอาจจะต้องศึกษากันใหม่แล้วหลายๆอย่างนะครับ โอเคช่างมันก่อน เก็บไว้นี่ก่อนแผ่นไม้ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บบ้านครับตอนนี้เราต้องหาอาหารก่อนเอามาเข้าบ้าน เฮ้ยเจอทางแยกแล้วเว้ย ทางนี้ก่อน ไม่รู้ทางนั้นจะไปไหนต่อจะไม่มีบ้านคนเลยเหรอ อยากได้อาหารอะ เฮ้ย <laughs> เจอแล้วบ้านคน ที่ไหนมีตู้ไปรษณีย์ที่นั่นต้องมีบ้านคนครับ ผมเชื่องั้น นี่ไง เจอหนึ่งหลังครับ มีซอมบี้สองตัวเฮ้ย พกปืนหรือกางเกงขาดวะน่ะ แต่มีรั้วผมไม่กลัวนะ โอเคไอตัวสกปรกอะตำรวจ ข้างหลังเรามีป่าอย่างเดียวเคลียร์ ไม่ใช่ปัญหาครับ มาดิ ตีหงายเลยมึง ตาย ข้ามมาครับคุณตำรวจ นี่ไง ฮึบ ก่อขาดด้วย <laughs> ค่อยซ่อม โอ้โอ เคมีซอมบี้เด็กครับแล้วก็ซอมบี้ธรรมดาไม่มีตัววิ่ง ฮะไม่กลัวหรอก มาดิ เฮียบูเต้นี่ว่ะ ไม่ได้ว่ะ ผมต้องทำยังไงได้ผมล่อบูเต้มาก่อน ผมต้องล่อบูเต้มาก่อนครับ แม่งวิ่งเร็วซะด้วย เดี๋ยวเข้า เยี่ยม ฮะ ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะ เคลียร์ นาฬิกาไม่เอาในบ้านเหมือนจะไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าไม่เข้าไปค้นก็ไม่รู้แฮะประตูเปิด <laughs> แม่งเฮ้ยมีซอมบี้ ตัวคานหัวโล้นมาเลยมึง เงียบอย่างนี้แสดงว่าเคลียร์ครับ โอ้ยอาหารกระป๋อง เปิดไม่ได้อะ <laughs> ไม่มีที่เปิดกระป๋อง อะไรพอไปได้ไปก่อนครับพิซซ่าเน่าขนมปังเน่าแฮะ นี่ก็เป็นของกินนะมาก่อน เราไม่ต้องการครับวิทยุ <laughs> เราต้องการแค่ถ่าน ห้องใต้ดิน ไฟฉายก็ไม่มีไม่กล้าลงเลยมีไหมนะ แต่มีชั้นสองอะเราลองขึ้นไปดูก่อนโอเคจุดอับสายตาโคตรเกลียดเลย กระเป๋า เพิ่มสักนิดนึงก็ยังดีโอ้โหลายเดียวกันด้วยนะ <laughs> ห้องนี้ก็มีแค่หนังสือธรรมดา เฮ้ยมีรองเท้านักเรียนเอ้ยไม่ใช่รองเท้านักเรียนรองเท้าอะไรเนี่ยออกงานผู้หญิง <laughs> อันนี้น่าจะเป็นห้องผู้หญิงนะ แม่เห็นอะไรเป็นก็เป็นโรงเรียนไว้ก่อนเลยผมนี่อันนี้ห้องเก็บของ มีแต่หนังสือนิตยสาร ให้ตายเหอะ โอเครีโมท หวังว่าครอบครัวนี้เขาจะหนีรอดออกจากเมืองนี้ได้นะ คงมีแค่เราสินะที่หนีออกไปไม่ได้ <laughs> ห้องใต้ดินน่าไปมากครับ แต่ไม่มีไฟฉายอะ ไม่อยากเสี่ยงครับ บางทีอาจจะ มีซอมบี้ที่มันไม่ได้ร้องอะแล้วมันอยู่ด้านในอะมันอาจจะ แอะแห่เราได้ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วตรงนี้มันปลอดภัยครับผมใช้นี้แล้วกัน เป็นตัวแทนของคำว่า โรงจอดรถเราต้องทำให้ชีวิตเราง่ายดิ ทำให้ชีวิตยากมันก็ลำบากดิอะไรพอมีประโยชน์ได้ก็เอามาก่อนครับ เสื้อแขวนไว้ เยี่ยมเลย สภาพยังดีอยู่อะ แต่ค่อยว่ากันดีกว่ามั้งส่วนทางดินนี้ไปไหนวะเนี่ย ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากเสี่ยง รอเรามียานพาหนะก่อนครับค่อยว่ากัน โอ้โอ ทางตันแล้วแฮะ ทางนั้นเรากลับไปที่สามแยกละตอนนี้เราเริ่มร้อนแฮะ นั้นเราดึงเสื้อขึ้นเลยแล้วกัน อ๋ออีกอย่างหนึ่งครับผมลืมแนะนำนะ ซึ่งตัวละครผมเนี่ย ตอนเนี้ยคุณลักษณะครับผมจะมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านเสียที่คละคละกันไปครับ รอบนี้ผมจะเอาแบบตีไม่ติดคีมาครับแล้วก็ผิวบางเลือดไหลเยอะกว่าปกตินะครับแล้วก็ฟื้นตัวช้า เป็นคนคออ่อนครับกินเหล้ากินเบียร์ไม่ได้เลยเมาแล้วก็ซุ่มซ่ามไม่แปลกใจครับว่าทำไมผมย่องไปแล้วซอมบี้ได้ยินนะแล้วก็กระหายน้ำมากครับคุณลักษณะด้านดีผมจะใช้ตาแมวครับแล้วก็รักธรรมชาติ ว่องไวก็คือเก็บของไวขึ้นครับส่วนอันนี้จะเกี่ยวกับงานช่างยนต์นะแล้วก็ กล้าหาญ ตาดีแล้วก็ระเบียบครับ จัดระเบียบของได้เก็บไปของได้เยอะมากขึ้น ตาดีก็คือมองได้กว้างขึ้นครับ แกบเบอร์ครับอย่าให้มันจับตัวเราได้ไม่งั้นเราจะดิ้นไม่หลุดข้างหน้านี้ไปไหนวะเนี่ย วิ่งมาจนการวิ่งเวลหนึ่งละเฮ้ย อ่าฮ่า น่าจะเจอบ้านคนละตอนนี้ผมมีอาการหิวนิดหน่อยนะมีรั้ว ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเราครับ โอ้โอ ไอตัวน่ารังเกียจ โอ้ ให้เมล็ดพันธุ์พืชด้วยว่ะดังโชว์สักทีดิ <laughs> เงียบแฮะ ไม่เงียบละได้ยินเสียงซอมบี้ละ ไอ้นี่คือใครเวสเลอร์ โอ้โหแม่งหูดีมาก ไม่อยากคิดตอนสภาพผมเข้าเมืองเลยจะลำบากขนาดไหนวะเนี่ย มีรองเท้าบูทเป็นหนังด้วยแฮะมันก็ดูดีดีนะ แต่มันค่อนข้างที่จะกันหนาวได้เวอร์เกินอะขอเอามาก่อนแล้วกัน เผื่อจะเหมาะกับหน้าหนาวตัวสกปรกครับ2ตัวเลย เฮ้ยมีฟาร์ม จะมีไก่อยู่ข้างในนี้ไหมนะ แต่ดูจากทรงไม่น่ามีอ่ะ <laughs> อีเวน มีกุญแจ ขอแล้วกันนะ ไอตัวสกปรก ค่อยว่ากันมันเดินช้าอยู่ ไงมีพวงกุญแจแล้วก็มีกุญแจครับ เก็บเป็นคอลเลกชันเผื่อเอาไปใช้งานอย่างอื่นได้ ไปยินไหม แย่ละ มันมีเพื่อนบ้านด้วยว่ะ อาหารเต็มเลยฮะ น่าจะเพิ่งอุ๊ย ทำไมเขาบึกจังวะ เดี๋ยว เยอะเกิน แต่ ไม่รู้ว่า มันก็ไม่ค่อยน่ากลัวแฮะ พี่เขาบึกมากเลยว่ะ แต่มันเยอะไปอ่ะ ไอ้นี่ตบเท่าไหร่ก็ไม่ล้มครับต้องระวัง <laughs> โอ้โอ นี่ไง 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 อีกตัวหนึ่งคือ โอเค แฟตซอมบี้ครับ ซอมบี้อ้วนค่อนข้างถึก ขอโทษ เฮ้ยมันวิ่งมา เจ้าคือใครวิ่งมาทำไม โอ้บูเตอีกแล้วบูเตมันน่ากลัวที่สุดแล้วผมว่าผมวางแผนให้ดีแล้ว เพราะว่ามันมีตัววิ่งด้วย โอกาสที่ผมจะพลาดท่าก็มีสูงณตอนเนี้ย ใช้คำว่าสูงมากก็ได้นะแค่เห็นตัววิ่งมาหัวใจหัวเต้นตึกตักตึกตักแล้วเนี่ย มีไก่ไหมนะ อุ้ย เดี๋ยวนะนี่โอ้โห โล่งเลย <laughs> ยกไปก็ไม่ได้ด้วย ไหนๆก็ไหนๆละ ถ้างั้น ขอเลยแล้วกัน หนักปะวะอย่างน้อยวงกลมไว้ก่อน มันมีอาหารตรงนี้ครับลองเช็คดูเผื่อมีไก่แบบหลงอยู่ในนี้ครับแบบแอบอยู่โอ้แต่ตรงนี้ทำเป็น ฟาร์มไก่ได้เลยนะเนี่ยอุปกรณ์พร้อมเลยอะ ข้าวเครื่องอะไรก็มีครับโอเคเพียบเลยเว้ย3ตัว ข้ามมาเยี่ยมนี่ไง มีบุหรี่ ซึ่งผมไม่ต้องการกระเป๋ามันหนักมากปะ หนักไม่มากก็เอามาก่อนก็ได้ สองทุ่มสี่สิบ นาทีครับ เวลาเดินเร็วมากผมรู้สึกมันแค่แป๊บเดียวเองนะเนี่ย ยังไปไม่ถึงไหนเลยสมกับเป็น ยุคแห่งซอมบี้จริงๆ ของอะไรแทบไม่มีเลยครับ น้อยมาก เอ้าแล้วกุญแจที่เก็บมา <laughs> ไม่มีใครเป็นเจ้าของบ้านนี้เลยกันหรือ ให้ตายเหอะ โอ้ เจอกระติกน้ำแฮะ ของทหารด้วยจริงๆ ถ้าจบตรงนี้แล้วเราก็กลับบ้านดีกว่า มันเริ่มมืดแล้วแฮะซึ่งการเดินทางกลางคืนมันคงไม่ อภิรมย์แน่ๆอ่ะ เฮ้ยพวกกุญแจแบบใหม่เหรอ เอารออะไรอ่ะเปลี่ยนดีครับ <laughs> เอาละได้พวงกุญแจเป็ดน้อยมาละมีอะไรเหลือให้บ้างไหม เหลือแต่ของที่มัน ใช้ไม่ได้ ให้ตายเถอะบ้านหลังนี้ไม่มีห้องใต้ดินครับเคลียร์ผมว่าเอ้ยตรงนี้มีบ้านนี่หว่าโอ้เราง่วงแล้วแฮะ เสียวระหว่างทางเจอซอมบี้ด้วย ไหนๆที่นี่มันก็เคลียร์แล้วอะ เราก็นอนได้แหละเอาจริงนะ ตี 50 นาทีครับ ฝนตกด้วย ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ อ๋อ ผมลืมดูนาฬิกาครับตอนนี้มันเดือน 10นี่หว่า มันมืดเกินไป มืดเกินไป โอเคแสงสว่างเริ่มมาเดี๋ยวเราจะเดินไปที่นี่กันครับ ไปดูว่ามันมีของอะไรให้เราหรือเปล่าแต่มีตะปูนี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะ ถ้ามีตะปูผมปักใส่นี่ได้ไหมแม่งเอ้ยใช้5อัน ใช้5ดอกไม่ใช่5อันตอนนี้ผมมีอาการหิวด้วยขอกินอันนี้ก่อนเลยแล้วกันผมใช้แค่ water canteen แค่อันเดียวก็พอแล้วมั้งส่วนนี้ผมทิ้งดีกว่าเพราะว่าเราจะทำให้ตัวเรามันเบาที่สุดอะถึงจะกินไปแล้วก็ตามแต่ ไม่อิ่มแฮะตากฝนอีกแล้วเรา ให้ตายเหอะแต่ไม่ต้องห่วงครับเรามีรักธรรมชาติอยู่ แต่ก่อนอื่นเคลียร์ก่อนครับเราไม่รู้ว่านี่ไง เจอแล้วครับซอมบี้อย่างน้อยเคลียร์ก่อนมีความกระตุกเล็กน้อยนะ <laughs> อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ผมจะต้องรีบเตรียมตัวด้วยเพราะว่า ผมอาจจะโดนโจรบุกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อย่างน้อยๆครับเตรียมตัวไว้ก่อน แต่ปืนอยู่ที่บ้านไม่ต้องกลัวนะเกิดอะไรขึ้นก็ยิงอย่างเดียว ไปปีนมาดิ แม่งเอ้ยมี feral ด้วยตรงนั้น โอ้โห feral มันก็วิ่งกันนะต้องระวัง ถึงมันจะผลักไม่ได้ก็ตามแต่มันวิ่ง แม่งหูดีซะด้วย เคลียร์นี่มันหุ่นฟางนี่หว่า แสดงว่าตรงนี้เขาทำเป็น แว่นเท่ดีนี่แต่ไม่เอา <laughs> ปล่อยให้หุ่นฟางใช้ไปถ้างั้นเราเคลียร์แถวบริเวณบ้านก่อนดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยๆครับเราจะได้รู้ว่าในบริเวณบ้านเราเป็นยังไง เปิดแมปครับดีกว่าเราดิ่งๆไปแล้วเราไม่ได้อะไรเลยอะ เรียบร้อย เฮ้ยมีน็อตว่ะ กับที่เป่าลมเหรอเอามาก่อนก็ได้ อันนี้เชื่อมเดี๋ยวค่อยว่ากัน มีแมส เก็บไว้ อันนี้คืออะไรนะ Set to Patrick Part Repair on the go ไม่รู้เอามาก่อนแล้วกัน แล้วก็ช่างยนต์ด้วย เงียบครับไม่มี ถือว่าเป็นข่าวดี อะไรเนี่ยอาหารก็สำคัญแม่งเอ้ย ไม่มีให้เลย โอ้ อันนี้มันที่เก็บถุงร้อนนี่อ๋อเยี่ยมขอกินเลยแล้วกันนะโอเคมาทางความหิวได้อยู่โอ้โหมุมมืดของบ้าน อันนี้คืออะไรเนี่ยหลักสูตรอะไรวะเนี่ยฮะ เทอร์เลตเหรอ อ้าวเอามาก่อนเลย หลักสูตรในการทำป้อมปืนครับ เจ๋งเป้งเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ บ้านเราไม่มีหมอนนี่หว่า เก็บไม่ได้ด้วยให้ตายเหอะ นั่งตากฝนแป๊บนึง บ้านหลังนี้เคลียร์ครับอันนี้ก็เคลียร์ โอ้ข้างหลังจะไปได้อีกแฮะ แล้วลองวนรอบดู ไป อย่างน้อยเปิดแมปบริเวณบ้านก่อน รู้สึกฝนเริ่มตกแรงขึ้นเรื่อยๆนะโอ้โห ซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ถูกกับฝนสุดๆมีทางแยกอ๋อนี่ไงบ้านคน เยี่ยมเลย เดี๋ยว เช็คนี้ก่อนกระสือเราวะเนี่ยเอามาก่อน โอ้โอ แย่ละ มีบ้านโจรแฮะ ขึ้นแบบนี้บ้านโจรแน่ๆครับ ผมอาจจะต้องปล้นสะดมนะ ไม่อยากใช้ปืนเลยว่ะถือว่าเราเรียนรู้ครับตรงนี้มีพวกโจรอยู่ ถอยก่อนครับ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับพวกมัน ก้อนเนื้อเลยวะน่ะ <laughs> อยู่ดีก็ลุกขึ้นยืนเลยไง มาดิ เฮ้ย บุหรี่ตกกับมึง <laughs> มีค่าบุหรี่อยู่หรออย่างนี้มีอะไรไหมน้อ ได้ ไม่มีอะไรเลย แต่เราล่าถอยก่อน ไม่อยากใช้ปืนอ่ะเพราะปืนจะเป็นอะไรที่มัน หมู ไม่นะ นอนหมู นอนตายแล้วอ่ะ <laughs> หน่อยแน่อุ้ย โหหมูตายหมดเลย โหโดนซอมบี้พวกนี้จัดการแน่นอนครับ เดี๋ยวเราต้องแก้แค้นให้น้องหมูก่อน ไอ้นี่น่ากลัวครับ ถ้าผมจำไม่ผิดไอ้เนี่ยมันจะ เป็นตัวแล้วหาตำแหน่งเราครับ ถ้าเราอยู่ในระยะของมันอะมันจะเป็นตัวตามล่าเรา ซึ่งค่อนข้างอันตรายมากครับ เมื่อกี้ผมไม่รู้อ่านสะกดเสียงถูกหรือเปล่าออกเสียงถูกหรือเปล่า <laughs> แต่นั่นแหละ ถ้าเห็นไอ้ตัวเนี้ยคือถ้าจัดการมารีบจัดการครับ โอ้โอ แม่งวิ่งด้วยตัวเลยวะ เฟรอลเหรอ ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่ <laughs> กูตีตายก่อนฝนตกแรงขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ยหอกเทพ ขอได้ไหม โอเคเก็บหอก เรียบร้อยมึง ได้อาวุธประจำกายละโอเคซอมบี้เคลียร์ครับ เคลียร์ก็แย่แล้ว เฮ้ย ไม่เอ้ย หมูตายหมดเลยครับ แต่ผมไม่รู้ว่าหมูพวกนี้มันเสียหรือยังนี่ดิ แต่เหมือนจะเพิ่งตายไปใหม่ๆนะแต่ตอนนี้ฝนก็ตกแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย ถ้าเคลียร์ที่นี่ได้ผมก็จะกลับบ้านก่อนไปตั้งหลักก่อนครับ มาดิ นี่ไงเห็นไหมไอ้ตัวนี้น่ากลัวครับมันจะเป็นตัวตามล่าเราครับ มันเป็นตัวตามหาตำแหน่งเหรอ แล้วลองคิดสภาพครับถ้ามันเป็นหัวหน้าเผ่า ของในกลุ่มซอมบี้ <laughs> หายนะมาเยือนแน่ เสียดายน้องหมูว่ะ แม่งเอ้ยซอมบี้พวกนี้มันน่าจะ จัดการน้องหมูหมดละ เฮ้ย แทงไม่ตายเหรอวะ ถามจริง โอ้โห เมื่อกี้แทงเข้าคอไม่ตายว่ะ เอาเรื่องจัดเฮ้ เฮ้ เดี๋ยว พวกมึงมาจากไหนเนี่ย ไปก่อนละ ไม่ได้ดิ ไอ้นี่มัน ใช่ ใช่ รอแม่งก่อนเลย เวนเฮ้ย เห็นไหม ถ้าไอ้นั่นมันเป็นหัวหน้าเผ่าอ่ะ มันจะพาซอมบี้มาหาเราครับ อันตรายมาก โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย กระสุนอีกแล้ว จุด44ด้วยแต่มีชุดเกราะอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าโจรมันมีพวกแบบอาวุธหรือเปล่าแต่ ช่างมันก่อน ปล่อยมันไปก่อน ตัวอะไรวะ โอ้โหแฟตซอมบี้อ๋อ แล้วตัวนี้มีบ้านว่ะ เฮ้ย มันเป็นก้อนเนื้อน่ากลัวจังวะ โอเค อ้าวบุหรี่ตกอีกแล้วมึง ผมเหนื่อยว่ะ สักทีสวย ผมว่าผมอาจจะต้องได้พักบ้านนี้ก่อนนะอยากเอาเนื้อหมูกลับอะ เพราะว่าผมจะได้ไปหาตัดไม้แล้วก็เอาอันนี้กลับครับ แม่งเอ้ย มันมีซอมบี้เป็นก้อนเนื้อด้วยว่ะ น่ากลัวว่ะมันอันตรายเกินอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย เอาล่ะคืนนี้ผมรอดแล้ว <laughs> ผมเจอบีลุครับ ที่แปลว่าเบียร์ บ้านหลังนี้เขามีค่อนข้างครบเลยแฮะ โอ้โหเยี่ยม รอดตายแล้วทุกคน เดี๋ยวเอาหม้อกลับบ้านด้วยครับผมเกลียดมากฝนตกแล้วแม่ง ชั้นสองมองไม่เห็น ไม่มี ของที่ต้องการเลย ดินสออีกแล้ว ผมว่าอาจจะต้องเอาจากพวกโจรแล้วแหละ ของหลายๆอย่างพวกโจรไม่น่าจะเอาไปละอันนี้เคลียร์ แล้วก็ ตรงนี้เราต้องทำเป็นสัญลักษณ์ของน้องหมู ตาย ซึ่ง ไม่มีหมูเหรอนี่แต่ต้องใช้เป็น รูปไหนดี อย่างนี้ อ่ะ เป็นน้องหมูตาย โอเค แม่งเอ้ย โคตร nice combo เลย ตรงนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของครับทั้งฝนทั้งเสียง แม่งมาเต็มเลยว่ะ จัดเต็มจัดๆนี่แหละทางเข้าบ้านเรา โอเคถึงบ้านแล้ว โอ้ คอยยังชั่ว แม่งเอ้ย เราสามารถฝากวิทยุได้ไหมเปิดคอคลอหน่อยตอนนี้ ผมได้ของมาค่อนข้าง perfect เลย แล้วก็ได้หมอนมาด้วย ซึ่งการที่เตียงเรามีหมอนเนี่ยมันจะทำให้เรานอนดีขึ้น รอบนี้มันเป็นหลักการแล้วครับ <laughs> แล้วก็โอเคปืนเรามี แต่ยังใช้ไม่ได้ตอนนี้ ไม่อยากใช้เลยผมกลัวแม่งจะดึงดูดซอมบี้มานี่แหละ เจอซอมบี้หูดีนี่จบเลยนะแม่งลากพวกมานี่จบแน่ๆแป้งทำขนม อาหารกระป๋อง มีดทำครัวยีสต์ แล้วก็ ของเล็กๆน้อยๆครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ทำครัว ถือว่าเยี่ยมเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ เดี๋ยวผมว่าเราเริ่มปลูกกันเลยดีกว่าเพราะว่า ถ้าเราไม่เริ่มอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่า ในอนาคตเราจะมีอาหารกินหรือเปล่าเพราะว่า ผมรู้สึกว่าตอนนี้ของอ่ะ ค่อนข้างน้อยมาก อย่างน้อยๆนะเราทำสวนไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆน่าจะ ดีกับตัวเราเองอะ อย่างน้อยก็กินผักเหรอวะ <laughs> ดีกว่าหาของเน่ากิน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะต้องวางแผน ไปเอาศพหมูเนี่ยที่หลังเลย ผมจะต้องมาจัดการพวกโจรก่อนเพราะว่า ในบ้านโจรผมคิดว่ามันต้องมีของดีบ้างแหละถ้ามันไม่มีเลยเป็นไปไม่ได้ครับโอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอคลิปหน้าดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมกันไว้เจอกันครับบ๊ายบาย